สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตู้ฉลองครบรอบ 9 ปีนะ ก็จะมาเปิดใน ID เป็ดด้วยตั๋วกาชาครบรอบ 9 ปีทั้งหมด 160 ใบนะครับ ก็เปิดได้ 16 รอบนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมาเปิดหีบเรนเจอร์ธาตุ ไฟ แล้วก็หีบเรนเจอร์ธาตุน้ำแล้วก็หีบเรนเจอร์ธาตุไม้นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก็เปิด step เดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าตัวไหนใช้งานดีตัวไหนใช้งานไม่ดีนะครับ ตัวไหนย่อยทิ้งตัวไหนไม่ควรย่อยทิ้งเนาะหรือตัวไหนจะเก็บเอาไว้ ก็ดีนะครับอ่ะโอเคมา เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะครับ ก็ดองไว้เยอะนะครับผม <laughs> คือ เพิ่งกลางเดือนเองเนาะก็ตั๋วกาชาก็แบบได้เก็บได้เกือบเกือบ100กว่าใบเกือบเกือบ200ใบแล้วคือแบบ ถ้าใครเล่นตั้งแต่วันแรกนะครับวันที่1มีนาเนี่ยก็คงจะได้ตั๋วกาชาเยอะแล้วนะ บอกเลยว่า เดือนนี้เป็นเดือน ที่ เป็นเดือนที่ควรจะสร้างไอดีใหม่ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสร้างนะ เป็นเดือนที่ควรจะสร้างไอดีใหม่ถ้าเกิดว่าใครจะสร้าง คือมันเหมาะกับการสร้างไอดีใหม่แล้วก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากนะครับเพราะว่ามันจะ ได้ มีโอกาสได้ตัวเก่งๆมีโอกาสได้ตัวเก่งๆในกาชาปกติเนาะอย่างเช่นบอสจระเข้โมโดริยางบาไฟอะไรแบบนี้นะครับ โคนี่นะครับตัวนี้นะครับเก็บได้นะเก็บไว้ได้นะถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บนะครับคือตัวเนี้ยมัน สามารถเอาไปแทงได้ ใน ID แบบเริ่มเล่นนะครับ ส่วนถ้าตัวที่เหลือแนะนำว่าให้ย่อยทิ้งนะครับเพราะว่า มันใช้งานอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ๋อฮะอันนี้เก็บไว้เป็นตัวแทงก็ได้นะครับใน ID เริ่มต้นอันนี้ย่อยทิ้งได้นะครับอันนี้ก็ย่อยทิ้งอันนี้ตัวแทงชั้นดีเลยครับใครได้นะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ แทง ได้แล้วก็ช่วยทีมได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ยิ่งเป็น ID เริ่มเล่นใหม่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นตัวแทงชั้นยอดเลยครับมีทั้ง buff อมตะแล้วก็ฮิวเลือดเนาะ อันนี้ก็ตัวป่วนชั้นดีอยู่นะเอามาแบบใช้ แปรรูปนะครับใช้เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูได้นะครับคล้ายๆกับเจมมืด อันนี้ย่อยทิ้งนะครับ มันเหมือนเดือนนี้มันเหมือนกับเกือบเดือนนี้มันเหมือนกับมหกรรมแจกเรนเจอร์ตัวปกตินะครับใครที่แบบว่า อยากจะได้ตัว เก่งๆ ในเกมเนี้ยก็มาสุ่มกาชาครบรอบ9ปีได้ ตัวที่แบบเก่งๆก็มีเยอะนะครับ โอเค ฮิเมะนะครับเก็บไว้ได้นะเก็บไว้ได้เป็นตัวอมตะ เป็นตัวอมตะเอาไว้แบบใช้แก้ขัด ก่อนก็ได้นะครับเวลาไม่มีดุริยางค์หรือว่าเวลาไม่มีบาวโยมิหรือตัวอื่นๆเนาะที่แบบดีกว่านี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่ได้ก็ดีมากๆครับเอาไว้เป็นตัว buff อมตะได้เลยตัวนี้ก็เป็นตัว damage ธาตุไฟได้นะครับ หาง่ายอยู่นะตัวนี้ <laughs> สำหรับผมมันหาง่ายเพราะว่ามันออกบ่อย <laughs> ส่วนคนอื่นอาจจะหายากก็ได้ โอเค เก็บไว้ได้ครับบราวคอน ย่อยทิ้งย่อยทิ้งนะครับย่อยทิ้ง พิโก้แต่ก่อนนี่โคตรโหดเลยนะเอาตรง <laughs> ตอนเป็นยุคอัดป้อมอะตัวนี้โหดมากนะครับ6ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ เอาไปผสม Ranger หรือว่าเอาไปแปรรูปเป็น แร่ก็ได้ผมแนะนำว่าให้แปรรูปเป็นแร่ดีกว่านะครับ ย่อยทิ้งอันนี้เก็บไว้ได้นะครับก็เป็นตัวแท้งชั้นดีนะครับตัวมูลพนักงาน work from home นะครับเอามาแท้งได้นะใครที่แบบว่าไม่มีตัวแท้งนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ได้อย่างที่บอกไปอันนี้ย่อยนะครับอันนี้โอเคเก็บไว้ได้นะครับอันนี้ก็ย่อยทิ้งนะครับ โอเค อันนี้เก็บไว้ได้นะครับอันนี้ย่อยทิ้งนะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวกันบินจริงๆอ่ะเอาตัวนี้ไปเป็นตัวกันบินได้นะครับ อันนี้ใช้ดีอยู่นะ ย่อยทิ้งย่อยทิ้งย่อยทิ้ง โอเค อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่า ตัวพวกท็อปบอสจระเข้ดาวินชีมูลดุริยาง บราวไฟเนี่ยมันจะออกไหมนะครับ ในกาชานี้ ย่อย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 ทิ้งย่อยทิ้งย่อยทิ้งนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คือเดือนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเดือนที่แบบ เป็นเดือนที่สามารถทำ P100 ตัวที่ไม่ใช่ตัวแจกได้ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวซ้ำประมาณสัก10ตัว20ตัวเนี่ย ประมาณสัก10ตัวก็ได้อะแล้วก็เอากบแดงยัดใส่ให้10ตัวนั้นอ่ะมันก็ทำได้อยู่นะ <laughs> แล้วก็ เป็นตัวเป็นเดือนที่ หาแร่เอาไว้สุ่มห้องทดลอง เอาไว้สุ่มห้องอันนี้ได้นะครับเอาไว้สุ่มแร่เอาไว้สุ่มกระดานได้ กระดานในแร่ห้องทดลองเอ้ยกระดานในห้องทดลองลับ โหลิ้นพันกันขออภัยด้วยนะครับ มันหาแร่ง่ายอ่ะเดือนนี้เอาตรง ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเก็บไว้ได้เป็นตัวแทงอาจจะเก็บไว้ได้ จะเก็บไว้ก็ได้นะ แล้วก็เป็นตัวแทงได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าผมมองว่าเอาตัวอื่นดีกว่า เพราะว่าบาวเทพซูดามันเป็นตัวที่มานานแล้ว มาเป็นตัวแรกๆของร่าง Ultra เลย มันแบบร่าง hyper ด้วย เออร่าง hyper ดิ เออใช่แหละ เออ คือแบบมันก็ อะไรฮะ โอ้โห ได้2ชั้นเลย ได้2ตัวเลย บาวเทพสุดก็ ย่อยทิ้งก็ได้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับผมเก็บไว้ได้ อันนี้มีประโยชน์มากนะ อันตัวนี้สารพัดประโยชน์มาก สามารถเล่นได้ทุก stage เลย สามารถเล่นได้แบบ ได้หลายโหมดเลยอะ่ะ เออในเกม LINE Rangers นะครับ ตัวนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์มาก เก็บไว้ดีมากนะครับ ส่วนตัวนี้ผมมองว่าย่อยทิ้งได้นะครับ ข้อดีของมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มิโกะย่อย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  ย่อยทิ้งหมดเลย <laughs> โอเค หนังสู้ไซมอน เอ้ย นี่ไงบาวชุดดำมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้สามารถอัปเกรดเป็นร่าง 9 ดาวได้นะ เออ เป็นตัวแท้งชั้นยอดเลยแหละนะ มันถามว่าถึกแบบถึกมากๆ พอๆกับเอเลนเยเกอร์ไหม ผมบอกเลยว่าไม่ มันถึกระดับปกติ มันไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย แต่มันก็เป็นตัวเก่งตัวหนึ่ง แล้วก็สามารถเอามาเป็นตัว combo ความสามารถ hyper ได้ก็คือตัดแร่นะครับ มาแล้วนี่ตัดแร่ ความสามารถ 9 ดาวก็แนะนำให้เป็น Last Attack นะครับ โอเค คือตอนนั้นเหมือนจะมีผลโหวตกันว่าจะโหวตเอาตัวไหนเป็น Ranger 9 ดาว ตอนนั้นคนเขาโหวต โคนี่เด็กประถมเยอะเนาะ แล้วก็เหมือนจะเป็นสลีหน้าไม้ เออ แต่เอาที่ไหนได้ทำไมเบาไฟมาถึงชนะโหวตว่าอะไรแบบนี้ <laughs> คนเขาก็งงกันนะครับ เหมือนผลโหวตจะรวมมาจากทางช่องทางอื่นนอกจาก Facebook ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดบาวไฟก็เลยชนะนะครับ ในการทำเป็นร่าง 9 ดาว เออ ย่อยทิ้งหมดเลย เอ้ย อันนี้เก็บไว้ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวกันบินนะครับ โอเค อุ้ย บอสจระเข้มาว่ะ เฮ้ย คุณผู้ชมออกอยู่นะ ตัว top ออกอยู่นะครับ บอสจระเข้โหดมากนะครับ ใครได้เก็บไว้เลย อันนี้เก็บไว้ ย่อยทิ้งย่อยทิ้งสองตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับ บอสจระเข้ตัวระดับ top นะครับ เออ คือถ้าเกิดว่าตัวบอสจระเข้สามารถอัปเกรดเป็นร่าง 9 ดาวได้นะ ผมบอกเลยตัวนี้จะ comeback ตัวนี้เป็นตัวที่ติดลีกตำนาน หรือติดหลีกตำนานบ่อยอยู่นะแล้วก็ติดหลีกตำนานแบบนานด้วย คือตอนนั้นมันจะมียุคคิริวกับบอสจระเข้คือสองตัวเนี้ยมันแบบกัดกันอ่ะเลยแบบว่ามันบอสจระเข้ติดทีมยาวเลยตอนนั้นเพราะว่าคิริวอ่ะ มันเถื่อนมากตอนนั้นนะครับ คนเขาก็เลยใช้บอสจระเข้กันหมดเลยแล้วมันก็เป็นตัวที่ดีด้วยนะ skill มันคือดีจะจัดเลยนะครับตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะ มี combo ตัดแร่ด้วยนะครับนี่ โอเค ตอนนี้ก็ยังฮิตกันใช้ตอนนี้ก็ยังใช้บอสจระเข้กันอยู่นะแต่อาจจะน้อยลงบ้างแหละเพราะว่า เขาเน้นใช้ตัวใหม่ๆที่สามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ ตัวนี้เก็บไว้ได้นะ เอาไว้เป็นตัว buff วิ่งนะครับ เฮ้ยตัว top ก็ออกนะเหลือโมโนริยางเนี่ย ที่ยังไม่ออกนะครับถ้าได้โมโนริยางก็เรียบร้อยเลยแหละถ้าไอดีนี้ผมไม่มีตัว combo ตัดแร่อย่างเช่นโมโนริยางบอสเคบาวไฟอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยแค่บอสผมก็เลยแค่ โมโนริยางนะครับผมพูดผิดอีกแหละ <laughs> ขออภัย โอเคอันนี้เก็บไว้ได้เป็นตัวสะท้อน damage ได้นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามารับของรางวัลดีกว่า ฮะ โบะ โอ้โหมูลมือกีตาร์นะครับ เปิดเลย คนนี้เด็กประถม แย่นะแย่เลยซันนี่อัศวินหมากรุกอ่ะโอเคผมมีหมดแล้วนะตัวพวกนี้ผมมีหมดแล้ว <laughs> ตัวพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะตามล่าหาตัวไหน นั่นแหละ <laughs> มีทั้งหมด10ตัวตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเก็บครบ20ตัวก็จะปั้นDiablo นะครับ ปั้น Diablo แน่นอน โอเค เนี่ยบอสจระเข้ผมก็ยังใช้อยู่นะเสียดายตรงที่ว่ามันไม่สามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ ถ้าเกิดว่ามีผลโหวตว่าจะให้ตัวไหนเป็นอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวดีตัวปกติถ้ามีผลโหวตมาว่ามีบอสจระเข้ ผมบอกเลยว่าบอสจระเข้จะได้รับผลโหวตอย่างถล่มทลายนะครับผมบอกเลย ผมรับประกัน 100% ว่าบอสจระเข้จะสามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ อันนี้ผมรับประกันเลย <laughs> แน่นอน 100% นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนชอบนะฮะบอสจระเข้เจ้าพ่อทุกสถาบัน โอเค ตอนนี้ก็ State Event ก็จบลงแล้วนะครับ ใครได้อันดับไหนบ้างก็บอกผมได้เนาะ ผมจะได้แบบรู้นะครับว่าแบบ ใครแบบ อันนี้เนาะ ใครได้อันดับไหนบ้างนะครับ จะว่าไปผมใส่ผิดนะเนี่ย <laughs> ผมก็จะใส่เป็นกระเป๋าดิ ผมมาใส่เป็นอันนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เข็มขัดลง skill เนี่ยผมใส่มาเป็นอันนี้ได้ยังไงวะ <laughs> โอเค เอาเดี๋ยวนะ ผมอยากจะดูค่ากระเป๋าอีกรอบ มันก็ดีอยู่แหละ มันก็มีอันดีที่ดีอยู่แหละ แต่ว่ามันดีไม่เยอะเท่าไหร่ ย่อยละกัน ย่อยตัวนี้ละกัน ขอดูค่าหน่อย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวลองเอาย่อยตัวนี้ เอ้ย อัปเกรดตัวนี้ดู เรื่องของค่าเกียร์เนี่ย ค่าเกียร์ฟรีผมก็ อยากจะบอกอยู่นะ ว่าแบบเกียร์ไหนมันดีค่าไหนมันโอเคอะไรแบบนี้ ทำคลิปบอกแต่ว่า ไม่ดีกว่า <laughs> ผมว่าคนน่าจะรู้กันเยอะอยู่ว่าแบบควรจะหาค่าเกียร์ นี้กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเท่าไหร่บ้างอะไรแบบนี้ คนควรจะแบบโอเคอยู่หรอก น่าจะรู้อยู่นะครับ ก็เลยไม่ทำ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเปิดกาชานะครับผมเปิดกาชา ตู้ฉลองครบรอบ 9 ปีนะครับ ก็เปิดไป 160 ใบอะ ถือว่าตัวออกดีนะ ได้บอสจระเข้ได้บราวไฟ ได้ตัวโคนี่มัธยม โคนี่ประถมนั่นแหละ ได้ตัวอะไรอีกอะ ก็ประมาณเนี้ยได้ตัวที่ดีๆอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าได้มูลดุริยางค์มันจะเป็น อะไรที่ดีมากๆ เพราะว่า คือ จะได้เป็นแนวทางไง ถ้าเกิดว่าใครสร้างไอดีใหม่แล้วเปิดได้พวกเนี้ย มันก็ดีเลยนะครับ บอกเลยว่าสุดโหดแน่ๆ ถ้าผมเปิดได้ดุริยางค์นะ เท่ากับว่าผมได้ combo ตัดแร่3ตัว top เลยนะครับ3ตัว top ของตัวปกตินะ <laughs> สุดมากสุดมากนะครับผมถือว่าผลประกอบการมันคลิปนี้นะครับผมถือว่าประสบความสำเร็จอยู่หรอกนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามากดแชร์นะครับ ใครอยากจะเข้าร่วม Discord ใครอยากจะเข้าร่วม Discord ผมก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเป็นลิงก์ Discord ของผมเองเนาะโอเค ก็ ลา ไปก่อนนะครับผมลาไปก่อนนะ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะบ๊ายบาย